มากกว่าเดิมแล้วครับ ไปต่อครับยกที่3ของผู้นำรายการครับไฟแดงกรุงไทยทีเด็ด99ครับเปิดเกมเดินเข้าหาแล้วครับเตี้ยกว่าสั้นกว่า ยืนห่างๆมันเข้าร่องแข้งครับต้องเบียดเข้าไปใกล้ๆหน่อยนี่ครับระยะแข้งซ้ายแต่ว่าโดนซ้ายคืนเหมือนกันครับทางด้านของเพชรน้ำงามไม่ยอมครับ ยกนี้เน้นกันมากขึ้นแล้วครับ ทีไปก่อนครับเพชรน้ำงาม กรุงไทยครับขยับขยับแหมถีบเอาคืนครับ แหมจังหวะถีบไปโดนกระจับ เครื่องป้องกัน เคลื่อนที่ขยับผิดตำแหน่งนี่ก็อันตรายนะคุณเอก
โดนไม่ได้เลยครับตรงนั้นครับ
กระแทกไม่เท่าไหร่ครับถ้าเจอหนีบเข้าไปนี่รู้เรื่อง
ก็ขอโทษขออภัยครับไม่ตั้งใจครับแข้งซ้ายตวัดเข้าไปครับเพชรน้ำงาม กรุงไทยยังไม่คืนนะครับ ยังนิ่งยังจ้องครับ ขยับยังไม่ออกครับกรุงไทยครับ
นี่ครับฮุกซ้ายไป เพชรน้ำงาม ดูมั่นใจทั้งคู่ครับตีนซ้ายกับตีนขวาคนละตีนครับเจ้ากันไป
ซ้ายหน้าของกรุงไทยครับ ขวาหลังของเพชรน้ำงามครับ ได้กันไปคนละแข้งขยับแล้วออกซ้ายครับ เพชรน้ำงามแหมมีหมัดหน้าคอยกระแทกเอาไว้ด้วยนะครับ ทำให้จังหวะของกรุงไทยเนี่ยเสียไป เตะเจาะล่างครับเพชรน้ำงามครับ คือมาละเอียดทั้งคู่นะครับนี่ครับคนละแข้งครับ ใจตรงกันออกพร้อมๆกันแต่ว่าคนละข้างเท่านั้นเองครับ แล้วก็เข้าเหมือนกันด้วย ค่อยๆขยับเข้าไปสืบเท้าเข้าหาครับ ซ้ายของกรุงไทยครับ เตะแล้วจากครับ กระแทกหมัดซ้ายไปครับเพชรน้ำงาม โอ้โหแทงซ้ายครับก้าวเข้ามาแทงกันนะครับ แหมกรุงไทยคิดว่าจะออกหมัดครับ แกก้าวแล้วเสียบซะเลยครับเพชรน้ำงามครับแล้วก็เททิ้งลงไปจังหวะนี้ครับกรุงไทยเททิ้ง
เททิ้งก็ต้องปรุงใหม่แล้วครับคุณเอกจะกินไม่ได้เก็บมาก็ไม่ได้อ่ะดูในครับ กรุงไทยเตี้ยกว่าสั้นกว่าล็อกแขนกดแขนครับเพชรน้ำงามเองก็ยังไม่คิดที่จะเปิดเกมวงในแล้วครับ ตั้งไว้เหมือนกันครับ ไม่มีใครถอยแล้วครับเดินชนกันแล้วครับในช่วงปลายยกที่3ครับ เพชรน้ำงามเดินเสียบซ้ายนี่ครับไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องจับไม่ต้องล็อกครับคุณเอกครับโยนเข้าไปเลยครับเข่าซ้ายของทางด้านเพชรน้ำงาม
เห็นประมาณ2เข่าแล้วนะครับยกนี้ของเพชรน้ำงามครับจังหวะไม่จับแล้วเสียบเลยครับ ไม่ต้องแต่งตัวครับยกมาแบบว่าไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยระวังทัน พยายามจะใส่ศอกเข้ามาช่วยจังหวะเมื่อสักครู่แต่กรุงไทยรู้ทันนะครับแข้งซ้ายเสียบซ้ายคือเสียบอีกทีหนึ่งครับเพชรน้ำงามตีขวาหมดยกที่3ครับ
บ็อกซิ่งยิม
ครับว่ากันต่อครับยกที่4ครับกรุงไทยขยับเดินครับอ้าวเพชรน้ำงามเดินบ้างอุ้ยศอกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับมา ใช้ความใหญ่ครับแม่แต่ว่า จังหวะในครับเพชรน้ำงามนี้ไม่เร่งเกมครับบางที
เรียกว่าอาศัยจังหวะนะครับคอยแทงโต้เนื้อรูปร่างได้เปรียบ โอ้แข้งซ้ายเริ่มจะเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วเพชรน้ำงาม กรุงไทยยัง ไม่สนนะครับอาศัยหลักเหลี่ยมมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้เสียเปรียบรูปร่างเพชรน้ำงามนี่เปิดเกมแล้วนะครับมีหมัดขวานำไปก่อน แล้วก็มีแข้งขวา ดูนะครับจังหวะนี้ชิงกันออกเบียดกันแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
เดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายก่อนนะครับ จังหวะจะขยับพอดีครับ เนี่ยพอถึงวงในได้ครับพยายามตีซ้ายตีขวาครับเพชรน้ำงามตีเข่าซ้ายครับ กรุงไทยพยายามเขย่าไว้เพื่อสร้างจังหวะแต่ยังตีไม่ได้นะครับจังหวะนี้กรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ
ถือว่าเกมการชกก็ยังคู่ขี้สูสีครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนเพชรน้ำงามเดินเบียดขยับเข้าหากรุงไทยขยับหลอกล่อแล้วก็มีแข้งซ้ายเพชรน้ำงามนี่ก็ออกซ้ายโต้เหมือนกันเอาจังหวะนะครับดูชิงจังหวะเดินเดินเดินเบียดเข้าไปแทงเข่าปล้ำในตี โอ้โหเอาละครับวงในนี่ดูว่าตอนนี้เพชรน้ำงามเริ่มจะปล้ำได้ตีได้เหมือนกันกรุงไทยก็ไม่ยอมนะครับมีโต้ตลอด
เราจะเห็นเลยนะครับว่าวงนอกต่อวงนอกเนี่ยซ้ายหน้ากรุงไทยทำงานได้ดีมากครับแต่พอวงในแล้วประกบเข้าไปเพชรน้ำงามครับเพชรน้ำงามสร้างจังหวะแทงเข่าตีเข่าได้ดีมากๆครับแล้วก็ดูใหญ่กว่าเลยครับ
ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับเบียดเข้าไปวงในดูจังหวะการปั้มนี่แหละครับเด้งตี กรุงไทยก็พยายามจะไล่แขนแทงสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเกมก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีครับมวยคู่นี้
ดูครับเดินเข้าไปครับกรุงไทยซ้ายครับไปแล้วพับคาไว้ ทางด้านของเพชรน้ำงามพยายามจะเสียบเข่าครับแต่ว่าไม่ถนัดครับกรรมการแยกก่อนครับ เดินต่อครับทางด้านของกรุงไทย ขยับเข้าไปถีบเข้าไปครับแหมฮุกซ้ายของเพชรน้ำงามหน้าหวาดเสียวครับแต่ว่าไม่ถึง จ้อง
ตอนนี้ทีมงานก็บอกว่าให้เดินแล้วนะครับกรุงไทยให้เดินเบียดเดินชนเข้าไปอย่าถอยอย่า ต้องขยันนะครับ เพชรน้ำงามจะชิงเดินเหมือนกันตอนนี้จังหวะชิงจังหวะออกกัน
แหมถอยทำท่าไม่ดีครับมาเป็นตัวเดินบ้างครับกรุงไทยครับแต่ว่าเนี่ยครับเพชรน้ำงามชิงเดินกลับมาครับพอชิงเดินกลับแล้วก็เนี่ยโดนถีบเอาไว้สกัดเอาไว้ครับ ไปปลายแล้วนะครับยกที่4ครับเตะจังหวะนี้ยังยกบังไว้ได้กรุงไทยขยับ พยายามทำให้ล้มแต่ว่าเพชรน้ำงามไม่ล้มครับแทงได้ครับแทงซ้ายตีขวาครับเนี่ยแต่วงในพอตีไปตีมากรุงไทยเริ่มจะรู้ทันครับไม่อยากให้เพชรน้ำงามตีง่ายๆ
วงนอกนี่ก็อาศัยจังหวะนะครับคอยบังแล้วคอยโต้ตลอดเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายใครดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับ คอยถีบคอยคุมเกมเอาไว้แล้วนะครับไม่ประมาทโอ้เขี่ยล่างเข้าไปลูกนี้นะครับเขี่ยขาหน้านิดเดียวนี่ล้มกิ้งไปเลยไม่ละความพยายาม เอาละครับโอ้โหโดนเข้าไปทำท่าจะเมาเหมือนกันเอาเกมจะพลิกอีกหรือเปล่านะครับคู่นี้
เอาละครับทำให้เรี่ยวแรงมาแล้วครับเอาลุยต่อครับไปทำงานศอกซ้ายไป จับในได้ครับดูทางด้านของกรุงไทยครับล็อกไว้แน่นเลยครับไม่แลกไม่บวกไม่ปะทะแล้วครับ
โอ้โหโดนศอกเข้าไปเมื่อกี้นี่นึกว่าจะเป็นเรื่องแล้วครับ เบียดยังไม่ละความพยายามเบียดเข้าไปกรุงไทยนี่คอยตั้งรับนะครับ
ดูครับเพชรน้ำงามพยายามตัดเวที บีบเกมเข้าไปครับต่อยหมัดก่อนไม่ถึงครับเดินต่อครับ กรุงไทยพอจังหวะประชิดตัวครับดูครับแกตีกันเชียงบิดตัวนิดเดียวครับหมุนออกไปห่างๆเลยครับคนละมุมเอาศอกซ้ายมาครับเพชรน้ำงาม ล็อกในแหมแก้จังหวะล็อกในไม่ได้ครับ
ในนี่โดนไล่แขนโดนกดแขนเอาไว้นะครับ แล้วก็เก๋าเหลือเกินกรุงไทยขยับหลอก คุมเกมซ้ายทีขวาทีแล้วมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้ เพชรน้ำงามก็พยายามจะเดินเบียดต่อยหมัดเหมือนกัน แต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับตอนนี้
ยังไว้ใจไม่ได้นะครับหมัดของเพชรน้ำงามครับไฟต์ก่อนหน้านี้นี่เคยโชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วเลยครับ หมัดซ้ายหน้าครับ แข้งขวาเบิกทางเข้าไปก่อนครับ พลิกเกมได้ไม่ได้ครับไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับยกสุดท้าย พยายามเดินหาช่องหาจังหวะแต่กรุงไทยก็ไม่อยากให้เปิดโอกาสให้ครับ พยายามพลิ้วไปเรื่อยครับ วนออกซ้ายออกขวาครับ ไม่เป็นเป้านิ่ง
อาศัยเก๋าเลยครับจังหวะฝีมือมีลูกถีบรบกวนเอาไว้เพชรน้ำงามพยายามจะเดินเบียดต่อยหมัดครับ ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเวลายังเหลือนะครับอีก เกือบ1 นาทีนะครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับให้เพชรน้ำงามนี่ได้ลุ้น โอ้โหกรุงไทยดันออกถีบไม่ปะทะแล้วครับคุมเกมโดนศอกกลับ ก็งัดมาทุกวิถีทางแล้วเหมือนกันเพชรน้ำงาม แต่อาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกเลยครับกรุงไทยมีลูกถีบทำลายจังหวะวนไปรอบเวที พยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอก แต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับตอนนี้เพชรน้ำงาม
ยังพยายามอยู่นะครับวันนี้มาสู้ได้ดีเลยครับแหมต้นนี่ชกละเอียดทั้งคู่ครับ แต่มาชั่วโมงนี้นี่ อยากจะขออีกหน่อยครับ โยนเข่าเลยครับแม่สลับเข่าลอยครับแล้วหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวก็การตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ นี่เป็นคู่เอกช่วงที่2ครับทางเพจมวยเด็ด789ก็ตามภาพตามสายตาแล้วครับน่าจะไม่มีปัญหาครับ ใบสุดท้ายแล้วไปที่มุมแดงครับกรุงไทยทีเด็ด99นะครับ ทีเด็ด99